กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับท่านกำลังชมรายการ Grammygamer TV นะฮะกับผม Grammy Gamer นะฮะ เสียงดังไปปะวะ สักครู่สักครู่ โอเคครับก็ปรับเสียงมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ผมก็ ตั้งแต่ ถ่ายคลิปแรกไปนะผมก็ ไม่ถ่ายไงครับเพราะว่าผมก็เล่นเพลินไปหน่อยนะผมก็เล่นก็เก็บตังค์ไปนะฮะเวลก็ขึ้นเรื่อยๆฮะ เล่นเพลินเวล15เลย ค่า800คนเอง โอเคครับก็ รอยสักก็ที่เห็นนะฮะมี29ลายนะฮะ skill ครับมีอยู่7อันนี้ยังไม่อัพเลยครับตอนนี้ผมอัพแบบพวกสายแบบต่อยไปก่อนนะฮะ ไม่มีเชิญเชื่อมต่อในแล้วเปิดในแป๊บนึงฮะ โอเคครับเข้ามือถือ ครับเราจะไป เล่นอีเวนต์สักตาสองตาฮะทำภารกิจหน่อย อีเวนต์เหรอเฮ้ย อีเวนต์ไม่ขึ้นฮะแก๊งลองเข้าแก๊งมาหน่อยฮะ ไม่สามารถเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ได้โปรดเอาของฟรีของฟรี โอเคครับอะไรก็ไม่รู้ฮะ เฟซผมเองครับ อีเวนต์เข้าไม่ได้อีกนะฮะ พี่ละมึนเลยเอาไปที่ร้านค้าก่อนก็ได้ฮะเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตา ก็มีของใหม่ๆขึ้นมานะฮะ ของผมมีครับไม่อยากอวดครับ ผมไม่ได้อัดไปนะฮะนี่มีของโหดขึ้นมาเยอะอันนี้ได้มาจากอีเวนต์ตะกี้นะฮะ ผมเล่นไปนี่รถอันนี้ได้มาจากไอ้กล่องนะมันจะมีกล่องสีส้มใน map นะถ้าโชคดีก็เจอนะผมโชคดีมากเลยเจอคันนี้ผมแทบร้องไห้เจอ ดีใจชิป ชิปชิปโคตร <laughs> ชิปโคตรนะอันนี้ก็ดีใจฮะที่เจอเนี่ยเจอหมดเลยฮะเครื่องบินนะฮะ อันนี้จะเล่นขับแล้วนะฮะแต่ ตำรวจยิงตายฮะอันนี้ไม่ค่อยแรงนะครับอันนี้แรงสุดแล้วครับประแจฮะ เจอปืนเอเลี่ยนนะฮะหล่อปะล่ะ แล้วก็ ปืนกลมือเล็กฮะบ้านผมเรียกยูซี่นะฮะ ภาษาแบบอังกฤษนะฮะ international ฮะอันนี้แรงสุดแล้วฮะ510นะฮะในเกมนะฮะ เดี๋ยวผมมี1 ล้านฮะผมจะซื้อปืนนะฮะโอเคครับ ปืนนี้ก็แล้วกันนะฮะปืนอัดเม็ดนะฮะปืนหลอดฉีดยา ผมจะซื้อน้ำบัตรนาวฮะ ทุกคนจะได้เห็นผมซื้อปืนนี้โอเค1 2 3ซื้อเย้ ตังก็เหลือแค่40,000 กว่าบาทเองนะฮะ โอเคครับเราก็หลอกกันเลยทีเดียวเชียวเล่นปืนนี้ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรใช้ปืนนี้อยู่ โอ้ ปืนนี้ฮะ300ฮะปังปังปัง หล่อเฟี้ยวเลยไปฮะเราก็ดำเนินการต่อดีกว่านะฮะ พาหนะของคุณอยู่ที่ P นะฮะ ยังช้าเหมือนเดิม โอเค เราก็ทำภารกิจนะฮะตัว V ดีกว่าฮะ อะไรวะ เวเลเนาะ ช่างมันนะฮะ <laughs> เดี๋ยวก็เห็นเอง เวล่านะฮะเอา เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เดามาจากเพื่อนเครื่องผมเองฮะสักครู่สักครู่ อ๋อเขตพร้อมหมอมันให้เราไปรับเงินนะฮะโอเคครับนี่ฮะเขตพร้อมแล้วไหนอะเฮ้ย ไม่รู้ครับ ดังขึ้นเองฮะเป็นอาการมึนของเกม ช่างมันฮะ ผมก็มึนเหมือนกันนะฮะ อันนี้ขออนุญาตเลื่อนมาไว้ตรงแถวๆที่ไม่ค่อยใช้ฮะ แถวนี้กันแผนที่ฮะ โอเคครับก็ทำภารกิจเลยดีกว่า มาดิอ๋อ ไม่ติดวะอ๋อนี่ไง โอเคครับเขาให้ไปพบเวล่าฮะและคาเรนเพื่อร่วมฉลองกันสักหน่อยฮะคุณสมควรได้รับมันนะโอเค เราไปฉลองฮะไปตีหลีนะฮะ ไปดิเฮ้ย <coughs> ไอหน่อยก็ ขออภัยด้วยนะฮะไม่สบายอะไร ที่นี่มิกกี้เดอะวอลเล็ตก็กลายเป็นไอเด็กอวดดีเอาหังอ่านไม่ทันมันได้ตัดสินใจ ใช่ใช่ เฮ้ยครับก็เอาชน ใส่ชุดนี้มากินเหล้าเนี่ยนะ ชุดในตำนานนะโอ้โห อึกเดียวหลับมึนแล้วล่ะ ดื่มแชมเปญที่เฮ้ยอะไรนมแดง <laughs> ลืมไอ้พวกแรดที่ทำงานไปเลย โหอะไรเนี่ยพูดจาแรงเนี่ย เวลา เจสันคาเรนฟังนะเฮ้ยอะไรอ่ะ โหไอ้แฟง เอาละเอ้ยกูใช้ปืนเอเลี่ยนไม่เคยใช้ปืนนี้นะ <laughs> เฮ้ยแฟงตุ้มตุ้ม โหไอพ่อสุภาพบุรุษ ผมนี่ถึงกับหมอบเลย อ๋อนี่ปืนฟรีใช่ไหมโอเค ปืนขี้โดยมาก ลองขึ้นมาลองขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา อี ขี้โดยมาก มานี่ฉันจะปกป้องนายอ้าว มาช่วยอีกเหรอคาเรนกับเวล่า เฮ้ยไปดิเฮ้ยนี่เอ้าเมื่อกี้เดินบนอากาศได้ มึนมาก เอ้าปีนรั้วอีกเหรอ ไม่เป็นไรฮะปล่อยมันฮะ รวมกลุ่มด้านหลังบาร์นะฮะ ชิง สุดยอดมาก คุณมีแผนไหมมีสิยิงไอ้พวกนี้นี่ไง อ๋อโอเค คินดี้ของฉันไอ้พวก เชี่ย ในตะโกนใส่สันตีน ฉันกำลังเคน อ้าวโหมันยิงเหล้าแตกนะฮะ เวล่าถึงก็โมโหนะฮะทำเหล้ามันแตกนะฮะ เขาเลยกระหน่ำลูกกระสุนฮะเราก็ ฆ่าลูกกระสุน <laughs> ลูกสมุนของแฟรงค์ให้หมดนะฮะ ภารกิจเรามีภารกิจเดียวเองนะฮะ
Your husband, right? Your dead husband?
โอเคครับ นี่ไอ้นี่ยืนหัวโดเลย ใครเนี่ยใครเนี่ย
You still believe that story?
โอเค ครับ
That I was passed
ผมว่านะ ไอ้แฟรงค์เนี่ยมันไม่น่าใช่นายใหญ่หรอก แค่ ผมไม่ล้มมวยให้มันแค่นี้มันถึงกับเอาชีวิตเอาเมื่อกี้กูยังใช้ยูซี่อยู่เลย พอกันที่ระเบิดชัวร์หน้าตาอย่างเงี้ยนั่นไง เจสันเอาระเบิดบอย ตูม โอเคครับ อันนี้ให้ทำนะเราปาระเบิดเล่นใช่ไหม ปาเล่นในโหรวยกันเลยทีเดียวเชียว ถึงกับปาเล่นเลยเนี่ย ระเบิด infinity ฮะแล้วก็ปาระเบิดเล่นกันเลยทีเดียวเชียวมันมือเลยฮะ เอาคาเรนโดนยิงชิบหาย พาเธอไปจากที่นี่ฉันจะไปดีพาเธอไปนะป้องกันฉันด้วยเมื่อกี้ยังใช้ยูซี่อยู่เลยให้กูใช้ปืนพกเหรอ จะรอดไหมเนี่ย อะไรเนี่ย RPG โอ้โหโอ้โห ยิงอย่างนี้เลยเหรอ มึงใช้ RPG เนี่ยนะ เป็นที่อะไรของมึงฮะเบนนี่ หัวไปฟาดอะไรมาเปล่า มันดูปกติดีครับนั่นดูสิเห็นไหมมันยังส่งเสียงข้างอ๋อโอเคจริงด้วยอ่ะ มันยังปกติดี เอาไอ้แฟงไอ้แฟงต่อยกู ใช่ไหม แฟงต่อยเราอะครับเราไม่ยอมนะฮะ เดินหน้าสู่สงครามเล่นบทที่หนึ่งจบนะฮะอ๋อจบแล้วนะฮะ จบด้วยการโดนแฟงต่อยนะฮะ แค้นซะยิ่งกว่าแค้นนะฮะ แค้นนี้ต้องชำระนะฮะไอ้แฟรงเกนสไตน์นะฮะ ไม่ใช่ ตื่นรับแสงตะวันได้แล้วไอ้ขี้ตีน ขี้ตีนเลยเหรอ ฉันอยากให้แกรู้ไว้ว่าเจสันนะฉันเป็นคนมีจิตใจเมตตานะ ไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆที่แกทำพักพวกเวลาน่ะเหรอพยายามจะก่อปฏิวัติเล็กๆลุกฮือขึ้นต่อต้านงั้นเหรอไม่โทษแกนะแกยังเด็กอยู่นะ และโง่ด้วยโอ้โห เฮ้ยฉันคงจะเต็มใจปล่อยให้เรื่องหมดนั่นแหละอ่านไปนะฮะ คงเอาขี้เกียจอ่านด้วยช่วงนี้หน่อยอ่านไม่ทันจริงๆแล้ว ก็มีความคิดผิดนะเอาไว้พากันคิดว่าแล้วจะมีช่างแม่งฮะ ด้วยท่านหมายถึงอะไรใช่ไหมไปตายไส้แฟง อะไรนะไปตายซะงั้นเหรอ มึงสิไปตายซะมึงมันไร้ค่าเด็กๆยอมไม่ได้ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้เลย แกทำฉันเสียไปเยอะนะเจสันดังนั้นนี่คือสิ่งที่ อ้าวโดนลุมแน่นอน โดนลุมประชาทัณฑ์แน่นอนเลย นั่นไง ต้องสู้ใช่ไหม ปืนใหม่ยังไม่ใช้ ฮะอะไรอะไรอะไร ปืนใหม่กูยังไม่ใช้เลย ปืนใหม่กูยังไม่ใช้ เสริมเกราะเสริมยา ยาโคกยาโคบยาโดบยาโดบ ลงมาดิ กลัวเหรอ ตีนมาก แต่มันน่าจะสลบนะแฟรงค์ ฉันไม่ตั้งใจแต่นะแต่แม่งก็สลบไงฉันสนใจแค่เรื่องนั้นเท่านั้นแหละ
We understanding each other?
นี่เราคุยกับกันเข้าใจไหมตอนนี้แกทำงานให้ฉันนะเจสัน
I own you.
ฉันเป็นเจ้าของแกแล้วสักพักฉันจะติดต่อแกไป อ้าวโห อะไรไง แฟรงค์จะมาจ้างเรานะฮะแล้วเราจะออกตรงนี้ได้ไงตรงนี้ออกไง
Hey, it's Ronnie. Heard you kicked a lot of ass and took a lot of names in Frank's creepy dungeon.
ลอนนี่คิวเฮ้ลอน นี่นะได้ยินว่านายไล่เตะกัน แล้วก็จัดคนเจสันไปได้ยินมา เยอะนะสิฟังนะไอ้นายอะไรพูดเลยอะไรมันเนี่ย
Listen, you ever want to fight like that again, just come see me, okay?
เปลี่ยนอาวุธ ปืนฉีดยายิงนี่ ทดสอบ ปุ้งอะไรอะเขียวๆนี่คืออะไร
Need you to get over to City Hall.
ไม่ไหวจะเคลียร์
An associate of mine is expecting
อ๋อนี่ไงทางออกเจอละ โอเคฮะหมัดมวยนะฮะ ทางออกอยู่ไหนเนี่ย อ่ะ จะแอบกำแพงทำไมเนี่ย ไปลาสเวกัสครับ ครับขอบคุณครับ ที่บอกว่าพาหนะของคุณอยู่ที่พี ขอบคุณมากเลย งั้นผมยังไม่ใช้นะฮะ ไหนดูซิมีที่ไหนมั่ง มี F นะฮะ F คือใครนะฮะเป็นของแฟรงค์นะฮะ คุณขโมยเครื่องบินเลยเหรอ โดยการเล่นภารกิจเล่นด้วย เล่นด่วนเล่นด่วนเนี่ย อะไร ใช้เพชรปลดล็อกได้ไหม กว่าเลเวล19อีกตั้ง3เวล ฮะ อะไรเนี่ย ภารกิจอะไรดีวะ ผมก็ยังไม่รู้นะฮะว่าจะเล่นอะไรดี <laughs> งง งงงง งั้นกลับมาบ้านก่อนก็แล้วกันนะ ไอ้สีชมพูนี่คืออะไร ฝันร้ายทางทะเลที่2เหรอ อะไรวะ มีคนจ้างไหมแล้วมันอยู่คือใครวะ กู๊ดแมนเหรอใครวะเนี่ยช่างแม่งฮะ อีก7 เมตรเองเล่นไหม 17 18 19หรือจะทำของไอ้แฟงมันดิ26 เมตรนะ โหเราจะต้องทำของแฟงนะฮะ แฟงมันให้เราไปขโมยเครื่องบินนะฮะ ไอ้นี่มันให้เราเล่นน้ำเราไม่อยากเล่นน้ำเอาไง อะไรที่นี่คือที่ไหน ไป ที่นี่ดีกว่านะฮะเราจะไปหมัดมวยที่นี่ฮะอยากเล่นหมัดมวยอ่ะ โอเคฮะ ได้ข่าวว่าเวลเราเพิ่มนี่ แป๊บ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  กลับก่อนกลับก่อน กลับไปสู่โลกปัจจุบันก่อน เวล12ใช่ไหมลดลงมาจากฟอกฟ้า นี่มันต้องอัพพวกหมัดมวยนี่ นี่ เราจะโหดขึ้นโอเค ไปที่นี่สิ แคปสักครู่สักครู่ โอเคครับผมว่า เมื่อกี้ไปทำธุระมาผมว่าไม่รู้จะทำอะไรแล้วครับภารกิจผมฮะเดี๋ยวผมไปเพิ่มเวลมาดีกว่าฮะ เอาแบบเวล19นะฮะผมจะไปเล่นอีเวนต์นะฮะ แล้วเราจะเพิ่มขึ้นนะแล้วเราจะโหดขึ้นฮะเราจะโหดไปพร้อมๆกันฮะ เวล19แล้วผมจะมาต่อครับงั้นวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการต่อๆไปนะครับบ๊ายบาย